สวัสดีมิตรรักแฟนหมีทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวดาบฟันวิญญาณน่าจะรองสุดท้ายที่มีอยู่ณปัจจุบันนะก็คือจะเป็นทางด้านของเซมบงซากุระนั่นเองนี่จะเป็นตัวละครรองสุดท้ายนะของดาบฟันวิญญาณณปัจจุบันตัวส่วนตัวล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาก็จะเป็นอาจิโซงิจิโซโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่ามันจะดีและควรค่าแก่การปั้นขนาดไหนนะตัวละครเซมบงซากุระแน่นอนอยู่แล้วว่าดาบฟันวิญญาณก็คือคุจิกิเบียคุยะนะหลายหลายๆคนน่าจะรู้อยู่ละโอเคตัวละครเป็นตัวละครสายเสือความชำนาญโจมตี carry สังหารจะเก่งขึ้นจะแกร่งขึ้นก็คือยิ่งฆ่าได้ก็จะยิ่งเก่งขึ้นนั่นเองนะโอเค skill แรกซากุระสบันสร้างความเสียหายเดี่ยวถ้าติด skill ย่อยก็ในระหว่าง skill ครั้งนี้จะเพิ่มอัตราทะลวง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราทะลวงก็คือเอ่อมองข้ามการบล็อกอ่ะเออโอกาสเจาะบล็อกกันแหละมากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมองข้าม def ของเป้าหมาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเซมบงซากุระเอาจริงๆผมว่า เจาะบล็อก หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ถือเอ้ยอัตราทะลวง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีโอกาสทำให้ศัตรูไม่ติดบล็อกไม่ติดบล็อกเสร็จปุ๊บเจาะเกราะอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีอยู่นะได้อยู่โอเคต่อไปจะเป็น ulti นะเซมบงซากุระคังเงยุชิสร้างความเสียหายใส่ศัตรูหนึ่งแถวหนึ่งเส้นตรงเป้าหมายยิ่ง เอช พี ต่ำจะได้รับ damage การโจมตีครั้งนี้ยิ่งมากเสีย เอช พี ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะสร้าง damage เท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สูญเสียไปแล้วก็สูงสุดอ่าสูงสุด damage เพิ่มเติมเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage skill ในครั้งนี้ก็คือศัตรูยิ่งเลือดน้อยยิ่งแรงก็คือเอาเป็นตัวแบบตัวปิดท้ายอ่ะได้อยู่ให้แบบคนอื่นเขาเปิดกันไปก่อนเงี้ยพอเลือดเหลือน้อยก็เซบงซากุระซ้ำเข้าไปก็ตายอะไรประมาณนี้นะ สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งนี้แล้วก็ทุกครั้งที่สังหารศัตรูอ่าสังหารศัตรูหนึ่งตัวจะเพิ่มอัตรา damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราลด damage ห้าเปอร์เซ็นต์ อัตรา damage คือแบบเพิ่มเยอะมากนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ต่อเนื่องจนสิ้นสุดการต่อสู้ไม่สามารถลบล้างได้เมื่อเซมบงซากุระอยู่ในจุดช่วยป้องกันก็คืออยู่ในจุดช่วยเหลือนะผล buff จากการสังหารจะไม่ทำงานโอเคหลังปลุกตื่นอาวุธเฉพาะเพิ่ม damage skill เพิ่มผล buff ที่มาจากการสังหาร unit และจะฟื้นฟู เอช พี หลังจากการสังหาร unit นะก็ฆ่าได้ก็จะได้เลือดเข้าไปอีกนะโอเคต่อไปจะเป็นสามดาวก็จะเป็นเพิ่ม Attack นะแน่นอนอยู่แล้วเป็นสายโจมตีต่อไปเอ่อ passive หลักซื่อสัตย์ภักดีเอ่อภักดีไม่แน่ใจมันเขียนอย่างนี้หรือว่ากอไก่ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคเมื่อสิ้นสุดล่อฝ่ายศัตรูที่มี ฝ่ายศัตรู มี unit ที่มี เอช พี ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆหนึ่งตัวจะฟื้นฟู fury สองร้อย แต้มให้กับเซมบงซากุระถ้าสมมติศัตรูทุกตัวเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยหกตัวเซมบงจะได้ fury เพิ่ม หนึ่งพันสองร้อย แต้มก็คือ turn ถัดไปก็ใช้ ulti ได้อีกเลยนั่นแหละ แล้วก็เซมบงทุกครั้งที่ทำ combo โจมตีทั่วไปจะเพิ่มสถานะเซมบงซากุระก็คือทุกอ่าทุกครั้งที่โจมตีธรรมดานี่ combo ก็คือโจมตีธรรมดาทุกครั้งที่โจมตีธรรมดาจะสามารถได้รับ passive นี้นะเซมบงซากุระ passive passive ของมันก็คืออัตราคีเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ อัตรา damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราทะลวงเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองหนึ่งชั้นเมื่อซ้อนทับถึงสองชั้นจะฟื้นฟู สี่ร้อย fury และอัตราคี อัตรา damage อ๋อเดี๋ยวนะ ไอ้ passive มันทำอะไรเซมบงซากุระ passive ให้กับตัวเอง หนึ่งชั้น อ๋อ แปลว่า passive อันนี้น่าจะไม่ไม่ไม่มีผลนะ ก็แค่เป็น passive ธรรมดามันไม่มีเขียนนะว่าคือ passive อะไร เออ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพิ่มให้ตัวเองหนึ่งชั้น แล้วก็เมื่อ เอ่อ ให้ตัวเองหนึ่งชั้น เมื่อเพิ่มซ้อ <laughs> เมื่อเพิ่มซ้อนถึงสองชั้นเซมบงซากุระจะฟื้นฟู fury สี่ร้อยแต้ม และอัตราคีอัตรา damage และอัตราทะลวง โอเค นี่มันจะเป็นของนี้ ก็คือเมื่อซ้อนทับ เมื่อตีปกติไปสองครั้ง ก็คือ turn ที่สาม เริ่ม turn ที่สาม จะได้สี่ร้อย fury แล้วก็ได้อัตราคีอัตรา damage อัตราทะลวงเท่านี้ โอเค ให้กับตัวเอง แล้วก็ได้รับสูงสุดสองชั้น ต่อเนื่องที่สุด จนสิ้นสุดการต่อสู้ไม่สามารถลบล้างได้ ต่อไปจะเป็นอันนี้ ยี่สิบเอ็ด กับ สิบหก อ่า อันนี้มันมีสายเสือ อันนี้ โอเค ยี่สิบเอ็ด กับ สิบหก เท่ากัน มา ต่อไป สีทองเพิ่ม Attack ตัวละครสาย Attack ทั้งหมดอัตราบล็อกเพิ่มขึ้น อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ยังไงก็ควรอัพอยู่แล้วแหละ จัดไปเถอะ ต่อไปมา เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน อัตราคี สี่เปอร์เซ็นต์ อัตราลด damage สามเปอร์เซ็นต์ อัตรา damage สามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า ตีได้แล้วก็มีถึกด้วยเพิ่มนิดหน่อย โอเค ดาบก็เป็นดาบเซมโบซากุระ ชุดก็เป็นชุดของมันเอง แล้วก็อะไรประมาณนี้ ส่วนพัฒนาการ โอเค มีเบียโคยะ มีเคมบาจิ แล้วก็มีมุรามาสะ อืม จะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวละครเพิ่ม attack สองช่องนะ ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าจะตีค่อนข้างแรงมากๆอีกตัวหนึ่ง แต่ก็ตัวบางนั่นแหละ ส่วนโซที่แนะนำนะก็ เอ่อ ตัวละครมันเพิ่มอัตราคี แล้วก็ยิ่งเป็นตัวละครสายโจมตี ก็ยิ่งอัตราคีสูงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว โซ เอาจริงๆถ้าแบบหาง่ายๆนะ แนะนำสามอันก็คือจะเป็นโซคีนี่ โซคีสามารถใช้ได้ โซตึงตา เนื่องจากตัวมันเป็นตัวละครสายโจมตี อัตราคีจะค่อนข้างสูง โซตึงตาสามารถใช้ได้ ทำให้ damage แรงขึ้น แล้วก็โซทำร้าย นี่จะเป็นสามโซที่แนะนำนะ ส่วนถ้าใครเป็นสายเติมก็โซแคนดี้ โซอะไรก็แล้วแต่นะ ส่วนช่องที่สาม ช่องที่สามแน่นอนว่าถ้าแบบเป็นสายเติมหรือสายน้อยๆหน่อยก็สามารถหาได้ โซฮาริเบลนี่ถือว่าค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็โซโอมาเอดะนี่ เพราะว่าถ้าศัตรูมันเลือดยิ่งน้อย เอ่อ จาก passive จาก passive หลัก แล้วก็จาก skill ของมันยิ่งศัตรูเลือดน้อยจะยิ่งโดน damage แรงขึ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วใส่โซโอมาเอดะ เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะโดน damage แรงขึ้นไปอีก ก็ยิ่งต่ำยิ่งดีประมาณนั้น แล้วก็โซอื่นก็สามารถใช้ได้ก็แล้วแต่ทีมนะ แล้วแต่ว่าเราจะจัดเป็นโซอะไรนะ โอเค มาต่อไปเดี๋ยวมาทำการรีวิว skill กันเถอะ อันนี้เป็นอัดจาก อ่า อัดต่อจากคลิปเมื่อวานนะ ไอ้พวกนี้ก็เลยยังไม่ได้ปั้นเท่าไหร่ โอเคมา เซมบงซากุระคังเงโยชิ มา รูปร่างดีไซน์ตัวละครก็ถือว่าโอเคอยู่ ตัวค่อนข้างสมส่วนอยู่ มา ไอ้ตีแบบไม่ตี skill ย่อย เห็นไหมตีปกติเสร็จปุ๊บจะได้ อ่า stack passive นี่หนึ่ง stack มา ulti กัน มา นี่เซมบงซากุระ skill สวยนะ เอาจริงๆ skill มันดูแบบอลังการมากเลยนะ น่าจะอลังการที่สุดในบรรดาดาบฟันวิญญาณแล้วอะ โอเค ตีต่อ ไงตีเสร็จปุ๊บจะได้ตีม อ่า ตอนนี้ก็จะได้ fury สี่ร้อย แต้มใช่ไหมที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็อัตราคีอัตราทะลวง อัตรา damage อะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือได้เต็มแล้ว stack โอเค skill ย่อยยังไม่ติดเลย อ่า ulti อาบ ตีไป อยากดู skill ย่อยยังไม่ติดเลย โอเค skill ย่อยมา อ๋อ จะใช้เป็นเซมโบซากุระโจมตีแล้วก็เป็นอัตราทะลวงเพิ่มขึ้น ประมาณนี้ มา ulti สักครั้งหนึ่ง เนี่ยสวยนะ ถือว่า ulti สวยมากเลยนะ ผมว่าสวย <laughs> น่าจะสวยที่สุดในบรรดาดาบฟันวิญญาณละสำหรับเซมบงซากุระนะ โอเค ก็ถือว่าจุกๆไป ส่วนตัวละครตอนนี้พลังของเราอยู่ที่เก้าล้านหกกว่าๆนะ ตอนแรกเมื่อวาน เอ่อ ตอนแรกก่อนสุ่มพวกกิจกรรม ห้าหมื่น หยกเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าล้านสามป่ะ เก้าล้านสามเลยประมาณนี้นะ พอสุ่มทำอะไรนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็ตัวละครอื่นๆก็นั่นแหละ ส่วนมุเงสึก็ยังปั้น มันยังไปต่อได้อีก แต่ว่าเดี๋ยวก็ค่อยดูอีกทีนึงแล้วกัน แผนในอนาคตที่ผมจะปั้นนะ ก็จะมีทางด้านของ โยริจิไว้ตีบอสกิล แล้วก็ อิจิโกะล่มไว้ทั้ง buff ในบอสกิล แล้วก็ไต่หอด้วย ส่วนโนเอล ก็เดี๋ยวจะปั้นไว้ลง ยังไม่แน่ใจว่าจะเอาไว้ลงทีมหลัก หรือว่าจะเอาไว้ลงทีมยังไงนะนี่เดี๋ยวต้องดูก่อนอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่ายังไงก็จะต้องเอาลงทีมหลักแหละ แต่ว่าทีมจะเอาเป็นทีมแบบทีม พี วี พี หลัก หรือว่าจะเอาเป็นอะไรก็อีกทีหนึ่งนะ ส่วนไอเซนนี้ก็ถามว่าใจจริงอยากปั้นไหมก็อยากปั้นนะ แต่ว่า นั่นนะ ด้วยความที่แบบ ถ้าจะให้ปั้นทุกตัวมันปั้นไม่ไหวจริงๆนะ อืม ก็เลยต้องแบบเลือกเลือกเอาละกันนะ ว่าจะปั้นตัวไหน อืม อันนี้น่าจะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำการสุ่มกิจกรรมอันนี้ของเซิร์ฟ สี่สองแปด นะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของ สี่สองแปด ที่กิจกรรมใช้หยกจะหมด เพราะว่ามันหมดวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปต่อคลิป อ่า เดี๋ยวไปต่อเป็นทางด้านของเซิร์ฟ สี่สองแปด ในการสุ่มอันนี้เลยนะกัน ละกันนะครับผม โอเค สวิตช์มา สี่สองแปด เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกิจกรรมของ Burn the Wish กันนะ เพราะวันนี้อย่างที่บอกไปว่าหมดกิจกรรมใช้จ่ายทองวันนี้วันสุดท้าย ก็ จะสุ่มเท่าไหร่ดีอะ รวมๆแล้วถ้ารวมจากกิจกรรมก็น่าจะสุ่มได้สามครั้งเป็น เก้าพัน ทอง เก้าพัน ทองสุ่ม สามสิบ เอาจริงที่อยากแลกเลยนะ อ่า เดี๋ยวนะ ของแลกมันอยู่ไหนวะ ที่อยากแลกเลยก็คืออันนี้หนึ่งอันนี้ พอเดี๋ยวรอตอนหมดกิจกรรมก็อย่างที่บอกไปว่า อ่า แลกนั้นสิบอันใช่ไหม จะเท่ากับว่าเรามี ไหนว่า เราจะมีอันนี้จากจากสามสิบใช่ไหม แลกสิบอันก็จะกลายเป็นสี่สิบ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะแลกได้อีกห้า ก็เป็นสี่สิบห้า เพราะฉะนั้นแล้วเซิร์ฟนี้ ไอ ดี สี่สองแปด เราจะแลกอาวุธปลุกตื่นของเบียวฮยะได้ แต่ว่าจะแลกก็ตอนน่าจะหมดกิจกรรมของ เอ่อ Burn the Witch กิจกรรมเนี่ยหมดไปก่อนอีกสักสิบกว่าวันหมดก็สามารถแลกและปลุกตื่นได้ ส่วนถามว่าตอนเนี้ย ไอ ดี นี้จะเอาตัวละครอะไร นินนี่ได้อยู่แล้วชัวร์ๆ ส่วนปลุกตื่นไหมก็คงไม่ได้ปลุกตื่นนะ ก็คงไม่ได้มีงบขนาดนั้น ส่วนตัวที่จะเอาต่อไปเหรอ ตอนนี้คิดอยู่ระหว่างไอเซน ถ้าไอเซนอ่ะมันต้องปลุกตื่นด้วยไง มันถึงจะเก่ง ส่วนอิจิโกะก็ถ้าปลุกตื่นมันก็ดีด้วย แต่ว่าโอ้ยหนอจะเอายังไงดี สุ่มไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วค่อยไปคิดทีหลังว่าจะเอายังไง เพราะว่ากิจกรรมมันน่าจะยังมีเวลาอยู่ ส่วนจะเอาไหนเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงก่อนแล้วกัน อาจจะเอาไอเซนหรือว่าอิจิโกะล่ม หรืออาจจะเอาทั้งคู่นะ ถ้าของถ้าดวงดีแล้วของมันพอนะ โอเค มา เพราะยังไงมันก็ยังมีหาได้ฟรีอีก ไป จัดไป อันนี้หมดเสียไปหกร้อย ปั๊บปั๊บปั๊บ ห้า หก เจ็ด เออ ที่จริงอันเนี้ยไม่ได้ ไม่ได้สนใจเลยนะ เราอยากได้นี่มากกว่า ไอ้คูปองแรกเนี่ย โอเค ไป ปั๊บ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  โอ้ สองอันอย่างเกลือ ปั๊บ หนึ่งอัน เกลือจัด เกลือจัดจัด โอเค เดี๋ยวกดมารับอันนี้ก่อน โอเค ได้อีกครั้งหนึ่ง มา ปั๊บ หนึ่งอัน ไอสัตว์เกลือแบบ เกลือ เกลือยับยับเลยอันนี้ เดี๋ยวที่เหลือค่อย อ่า แลกของฟรีเอาแล้วกันนะ อันนี้สิบเศษ ที่เหลือเดี๋ยวค่อยแลกสุ่มของฟรีเอา เพราะกิจกรรมยังหาได้อีกค่อนข้างเยอะ มีอยู่สิบหกอัน ต้องใช้ทั้งหมดสิบแปดอัน เฮ้ย ถือว่าเกลืออยู่นะ <laughs> ถือว่าเกลือเอาเรื่องอยู่นะ อันนี้ โอเค อันนี้รับไป ถือว่าหมดแล้ว อันนี้อีกห้าร้อยเหรอ ห้าร้อยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวซื้อสตามิน่าเอาแล้วกันนะ ไม่เป็นไร โอเค อันนี้ยังขาดอีกสองตั๋ว สองตั๋ว เดี๋ยวค่อยเอาทีหลัง ไม่เป็นไร สองตั๋วเอง ยังไงก็ได้อยู่แล้ว สำหรับตัวละครหนึ่งตัวนะ อื อันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เฮ้ย แต่ว่าเดี๋ยวนะ เราต้องแลกอันนี้ก่อนของเบียคุยะเนี่ย เราต้องแลกอันนี้ก่อนหนึ่งอัน เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ เอาไว้ เอาไว้ดูก่อน อ่า อันนี้มีอะไรไหมวะ เซิร์ฟนี้ไม่น่าจะมีอะไรทำแล้วมั้ง โอเค เดี๋ยวเราใช้จ่าย อย่างที่บอกว่าใช้ให้มันครบ อีกสองร้อยสี่สิบ เดี๋ยวนะ สองร้อยต้องใช้สามร้อย โอเค เอาไว้หมดเลย ขาดอีกร้อยกว่าๆ อันนี้ เพราะยังไงหยกเนี่ยต้องใช้ เอ้ย เพราะยังไงทองนี่ต้องใช้แน่นอนนะ โอเค อันนี้ก็นี่ โอเค ถือว่าครบแล้วสำหรับอันนี้ ที่เหลือก็ไปถลุงได้ นี่เบียคุยะ ตอนนี้ก็อัพอีกสามอัน ขาดอีกสามอันจะได้เป็นดาวแดงสองอันแล้ว แล้วก็ตอนนี้ห้าดาวอย่างที่บอกไป skill อะไรก็อัพแล้ว โซคิก็อัพตันแล้วห้าดาว ที่เหลือก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึง อันนี้เอานี้แล้วกัน เอาให้ได้สามสักสามดาวก็ยังดี โอเค แล้วก็อัพต่อ อืม โอเค ได้พอดีเป๊ะเลยเว้ย อ่ะ ส้มหนึ่งขีด อุปกรณ์ เลเวลยังไม่ตันยังไปได้อีกนี่หว่า หกสิบเจ็ด เฮ้ย จริงมันน่าจะต้องตันแล้วนะ เนี่ย หกสิบเจ็ด แปลว่ามันไปได้อีก โอเค หรือไม่ได้วะ ไม่ได้ หาไม่ได้แล้ว โอเค ไม่เป็นไร ได้ประมาณนี้ ตอนนี้ตัวหลักของเราก็คือเบียร์คุยะ ห้าดาว พลังอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน รูนแดง หนึ่งเม็ด นี่จะเป็นรูนแดงของมัตสึโมโตะ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์อันนี้ ถ้าเราใส่เราจะได้ Attack เพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะเสียเดฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วไม่เอา เอาไว้อย่างนี้แหละ แล้วก็ตอนเนี้ย เอ่อ กะจะเอามัตสึโมโตะให้ขึ้น ห้า ดาวนะ เพราะว่าผมมีกล่องเลือกได้อยู่ แต่ว่าเราต้องเลือกระหว่างเอามัตสึโมโตะก็คืออัพความ อัพพลัง หรือว่าจะอัพความเร็วทีมดี เพราะว่าเราสามารถเอาตัวละครในพวกนี้ได้ อย่างฮิโยริเนี่ยมีแล้วสุ่มได้ เราก็จะขาดเป็นหน้าของยามี่ เลิฟ เคนเซ รูปี้ แล้วก็ตัวละครอื่นๆ อันนี้เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนึงก่อน แล้วก็อื่นๆ อันนี้ โอ้ นี่มีห้าร้อยอัน โอเคได้อยู่ มาเดี๋ยวเรามาอัพอันนี้ สายเสือ ปั๊บ ปั๊บ โอเค แล้วมีอะไรอีก อันนี้ เออ นี้ได้อยู่ เอาให้สีม่วงนะนี่ ปั๊บ โอเค นี้ต้องรอตัวอื่นอยู่ แล้วก็ตัวหลักๆที่เราใช้อีกก็จะเป็นมัตสึโมโตะ มา หลักๆก็คือจะอัพเป็นตัวหลักก่อน แล้วก็ค่อยอัพตัวอื่นตามมาทีหลังนะ โอเค นี่อัพอันนี้ แล้วก็ อ่า อันนี้ไม่มี ตอนนี้ ไอ ดี เซิร์ฟ สี่สองแปด ก็จะอยู่ที่ประมาณเนี้ย พลังก็ แปดแสนสี่ กว่าๆ หยกก็อย่างที่เห็นไปว่าเพิ่งใช้ไปนะ ก็นั่นแหละของดองต่างๆ ตอนแรกเศษแดงมีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มีอยู่ สองร้อย กว่าๆ ก็ใช้กับเบียร์คุยะไปแล้ว ก็ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ หกสิบเก้า แล้วก็มี เศษอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าเซิร์ฟนี้เราก็ไม่ได้เข้ามา เอ่อ อัดคลิป บ่อยขนาดนั้น เพราะมันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำนะ ต่อให้กิจกรรมใหม่ๆมันมา เราก็รีวิวใน ไอ ดี หลักแล้ว ไอ ดี นี้เราก็ไม่จำเป็นต้องมารีวิวซ้ำกัน ก็นั่นแหละ คลิปนี้น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะ สำหรับการรีวิวทางด้านของเซมบงซากุระ แล้วก็มาสุ่มของ เซิร์ฟ สี่สองแปด นิดหน่อยนะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม